บอกว่าเขี้ยวเล็บของลุงป้อมมีไม่มีดูเอาเอง ถ้ามันมีและมันเป็นจริงอย่างที่คนออกมาขู่ฟ่อฟ่อฟ่อนะว่ามีคลิปเสียงมีคลิปภาพจริงในวันที่สิบสี่สิงหาบ้านจันทร์ส่องหล้านะ นะผมพูดเลยตรงนี้เลยถ้าคลิปนี้หลุดและมีคนชงไป นะครับล้มกระดานการเมืองครั้งยิ่งใหญ่ที่สุด ในประเทศ นะครับ ใช่ครับคุณธรรมนัสอยู่เบื้องหลังแน่นอนฮะ เขาคงไม่ลงมาเล่นเองแล้วโอ้โหคนรวยระดับนั้นนะครับ เป็นการล้มกระดานการเมือง และ นะ พรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรค reset ศูนย์ใหม่หมดเลย reset ศูนย์ใหม่หมดเลยนะ นี่เกิดจากอะไร เกิดจากพลังงัดข้อของขั้วการเมืองใหม่กับขั้วการเมืองเก่าและใครเป็นคนครอบงำนายใหญ่ นายใหญ่ก็โดนด้วย โดนทั้งคนครอบงำ โดนทั้งคนถูกครอบงำ กฎหมายซัดหมดเลยนะครับ ล้มทั้งกระดานผมนึกบอกว่าวันนี้เนี่ย พอข่าวมันหลุดออกไปว่ามี ไม้ตายของลุงเนี่ยลุงมีไม้ตาย ลุงมีไม้เด็ด มีคลิปอยู่ในมือ นะอาจจะ เป็นคนของพลังประชารัฐในวันนั้นเองที่เดินทางเข้าไปหรืออาจจะเป็นคลิปของกลุ่มของคนที่จงรักภักดีกับลุง เอาคลิปมานะถวายให้กับบรรดานักร้องที่อยู่ในสังกัดบ้านป่า นะครับเอาไปร้องต่อๆกันไป บรรลัยนะครับผมบอกได้เลยว่าบรรลัยถ้าในเรื่องของแง่กฎหมายคนครอบงำโดน นะครับคนถูกครอบงำก็คือบรรดาพรรคการเมืองที่ตบเท้าเข้าไปในบ้านจันทร์ส่องหล้าวันนั้นและมีการตกลงผลประโยชน์กัน พรรคการเมืองทุกพรรคโดนยุบหมด นะครับอืม ยุบหมดนะครับ อันนี้ไม่ได้เรื่องเล่นๆและมันจะเกิดการล้างไพ่ทางด้านการเมืองใหม่ ถ้ายุบโดนยุบหมด ในเพลาอันใกล้นี้ เพื่อไทยก็โดนยุบ พรรคร่วมรัฐบาลก็โดนยุบสุดท้ายสภาไปไม่รอดหรอกครับ สุดท้ายสภาก็ต้องยุบ และให้มีการเลือกตั้งใหม่ผมถึงบอกว่าเป็นการล้างไพ่ทางด้านการเมืองใหม่หมดเลย นะครับล้างไพ่ทางด้านการเมืองใหม่หมดเลย คุณจะแม่ล้างไพ่ยังไง การเมืองคุณดูดิครับ มันวิเคราะห์ไปได้กี่ทางอะ ผมถามว่าวิเคราะห์มันสามารถดิ้นไปได้กี่ทางการเมืองอะ เอาวันนี้ถ้าสมมุติว่ามีคนไปร้อง ซึ่งมันมีคนไปร้องอยู่แล้ว นะครับมีคนไปร้องอยู่แล้วครับ ผมถึงบอกว่าการงัด พลังระหว่างขั้วอำนาจเก่าขั้วอำนาจใหม่ ผมไลฟ์มากี่เดือนละ ห้าหกเดือนแล้วว่า นายใหญ่จะเอาคืน ก็ไม่มีใครเชื่อนะเขาบอกว่ามันงัดกัน คุณจะบอกว่ามันงัดกันได้ยังไงเขาร่วมรัฐบาลกันไปแล้วก็จูบปากกันชื่นมื่นขนาดนั้นผมบอกว่าเขางัดกันคุณสังเกตภาษากายลุงป้อมเนี่ย ไม่สังคายนาในการเลือกเศรษฐาเป็นนายก ไม่สังคายนาในการเลือกอุ๊งอิ๊งเป็นนายกผมบอกว่าเขางัดกัน แต่เขาที่เขาจับมือเข้ามาร่วมรัฐบาลเพราะผลประโยชน์ บางสิ่งบางอย่าง ก็ไม่เชื่อผมบอกว่าประชารัฐเดี๋ยวคุณคอยดูประชารัฐจะดอดมาเป็นฝ่ายค้านจับมือกับพรรคก้าวไกลก็ไม่มีใครเชื่อ และตอนนี้เป็นไง ฝ่ายค้านพรรคประชาชนไม่ได้เสียจุดยืนนะ เพราะว่าตาม นะรัฐการการทำงานของฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลมันเป็นขนบธรรมเนียมอยู่แล้ว ที่ ฝ่ายที่ไม่ได้เป็นรัฐบาลจำต้องมาอยู่กับฝ่ายค้านและร่วมอภิปราย นะครับ ร่วมในการยื่นแก้กฎหมายสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นกลไกรัฐสภาอยู่แล้ว มันไม่ได้เป็นการ ในเรื่องของเสียจุดยืนหรือไม่เสียจุดยืนไม่เกี่ยวกันนะครับ เช่นเดียวกันก่อนเพลาก่อนหน้านี้ที่ประชาธิปัตย์ ต้องดอดมาเป็นฝ่ายค้านร่วมกับก้าวไกล ก้าวไกลจำต้องทำงานร่วมนะฮะเพราะมันเป็นเรื่องของรัฐสภา มันเป็นเรื่องของกฎของรัฐสภา จำต้องทำมือจับมือและร่วมกันอภิปราย รัฐบาล นะครับซึ่งมันเป็นหน้าที่ บางคนก็บอกว่าก้าวไกลเสียจุดยืนไหมทำงานร่วมกับประชาธิปัตย์มันไม่ใช่นะครับ คุณจะให้ประชาธิปัตย์เป็นค้านอิสระก็ไม่ได้ ผมถึงบอกว่า เราวิเคราะห์ตามแนวทางมันดิ้นไปได้ไม่กี่ทางหรอกเช่นเดียวกันตอนนี้เดี๋ยว ประชารัฐ จำต้องดอดมา จับมือทำงานร่วมกัน นะ อภิปรายรัฐบาลกับพรรคประชาชน ซึ่ง เอฟ ซี ของพรรคประชาชนก็ไม่ happy หรอกถูกต้องไหม เออที่พรรคประชารัฐจะมาเป็นแนวร่วมในการอภิปรายรัฐบาล ถูกต้องไหม เออก็ไม่มีใคร happy หรอกแต่มันจำต้องเป็นแบบนั้น มันจำต้องเป็นแบบนั้น แล้วพอถึงเวลาเวลาหนึ่งนะฮะ อืม ใช่ครับเขาประกาศจุดยืนวันแรก ไม่ร่วมรัฐบาล <coughs> นะครับ อืม นะครับ พอถึงเวลาหนึ่งสมมุติคุณอุ๊งอิ๊งตกเก้าอี้ นายก อันนี้วิเคราะห์แบบตามความเป็นจริงนะไม่ได้เอาความชอบว่าต้องไปเชียร์ใครต้องอยู่ข้างใคร นะ คุณจะได้ข้อมูลจริงๆสมมุติอุ๊งอิ๊งไปไม่ไหว นะครับครม.เนี่ยอุ๊งอิ๊งเนี่ย ต้องพับเสื่อกลับบ้าน ต้องมีการเลือกนายกคนใหม่ คุณอย่าลืมนะครับการเลือกนายกคนใหม่เนี่ย ทุกคนมีสิทธิ์เสนอชื่อคนที่เป็นแคนดิเดตนายกคนใหม่ได้ ก็เหลือคุณชัยเกษมในฝ่ายรัฐบาลก็อาจจะเสนอคุณชัยเกษมในฝ่ายรัฐบาลอาจจะเสนอคุณหนูอนุทิน นะครับแต่ในฝ่ายค้าน ในฝ่ายค้านนะ ก็มีสิทธิ์เสนอแคนดิเดตนายกด้วยซึ่งในฝ่ายค้านก็มีใครก็มีลุงป้อม ถูกไหมจุรินทร์ไม่ได้อยู่ฝ่ายค้านแล้วถ้าตัวแทนฝ่ายค้านเสนอลุงป้อม คุณคิดว่าพรรคประชาชนจำต้องยกมือสนับสนุนตัวแทนจากฝ่ายค้านไหม อันนั้นเป็นเรื่องอนาคตถูกไหมแต่ตามมารยาทต้องสนับสนุนลุงป้อมพรรคประชาชนคือพรรคก้าวไกลนั่นแหละแต่หลายคนก็บอกเป็นไปไม่ได้ เขาไม่สนับสนุนลุงแต่พูดกันว่าด้วยกฎระเบียบ ขนบธรรมเนียมคุณเข้าใจไหมถ้าตัวแทนฝ่ายรัฐบาลเขาเสนอแคนดิเดตเป็นใครก็ได้เป็นชัยเกษมเป็นคุณหนูก็แล้วฝ่ายค้านเขาก็มีตัวแทนของเขา ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นตามขนบธรรมเนียมมันเป็นแบบนี้ นะครับ ใช่ครับอย่าคิดว่าลุงป้อมไม่มีพิษ ผมบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยถ้าฝ่ายค้านเสนอตัวแทนแคนดิเดตนายกเป็นลุงป้อม ตามมารยาทพรรคประชาชนจำต้องให้เสียงสนับสนุน นะครับ ผมถึงบอกว่าวันนี้เนี่ยกลไกสภาเนี่ยพอมันเปลี่ยนมาในลักษณะแบบเนี้ยมันจะเปลี่ยนขั้วเปลี่ยนข้างเปลี่ยนใหม่หมดเลย แต่วันนี้เนี่ยเขามองว่าเอ้ยพรรคไหนตบัดสัตว์ พรรคไหนทรยศประชาชน มากกว่า หรือไม่ผมไม่รู้คิดตามกันไป นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยมันเป็นกลมันว่ากันเรื่องกลไกสภาแต่วันนี้อ่ะเราไม่ไปถึงตรงนั้น แต่ถ้ามีคนไปยื่นร้อง แล้วมีคลิปจริง มีคลิปจริงนะครับไปยื่นร้องแล้วมีคลิปจริง ในวันที่สิบสี่สิงหาที่บ้านจันทร์สองล่ามันก็จบแค่ตรงนั้นละ มันก็เหลือแต่เวลารอเวลาโดนเชือด รอเวลาโดนเชือดแค่นั้นเองว่าเชือดเร็วขนาดไหนแต่ผมบอกได้เลยถ้ายื่นปปชเร็วยิ่งกว่าจรวดตอนนี้ แค่ให้มีคลิปและมีคนร้ององค์ประกอบครบ องค์ประกอบครบ นะครับโดนล้างไพ่ทางด้านการเมืองหรือไม่มีแค่สองอย่างคือโดนล้างกับไม่โดนล้าง ถ้าองค์ประกอบครบ หลักฐานครบ มีคนไปร้อง อ่าแล้วปปชทำงานรวดเร็ว จบไหมไปร้องกกตก็ได้อะกกตก็ทำงานรวดเร็วผมถามว่าจบไหมครบองค์ประกอบแล้ว ครบองค์ประกอบความผิดทั้งคนครอบงำทั้งคนถูกครอบงำทั้งพยานหลักฐานพยานบุคคล มันชัดเจนขนาดนี้ คุณคิดว่ารอดไหม รอดไหมถ้ารอดก็เทวดาแล้ว มันชัดยิ่งกว่าเคสคุณเศรษฐาแต่งตั้งพิชิตชื่นบานอีก นะ ท่านเสรีแน่นอนวันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขารู้หมดอะชั้นสิบสี่มีกล้องมีอะไรมีภาพมีอะไร นะแล้วคุณอยู่กันยังไงชั้นสิบสี่เขารู้หมด ตายแล้ว ผมบอกได้เลยว่าตายแล้ว นะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนครับ อืม รู้แต่ไม่กล้า ป๋าแกจะพูดจริงเหรอ ผมเห็นพูดไปหลายสื่อแล้วนะครับท่านเสรีพูดไปหลายสื่อแล้วนะ เออ นะครับนั่นก็ส่วนท่านเสรีเบอร์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยเขาเล่นทีเดียวก็จบ นะเขาเล่นทีเดียวก็จบครับ จบ เออแต่ส่วนนักร้องก็ทำตามไปนักร้องก็ทำตามไป ตาตาตา ตาพี่โฟกัสกล้องถูกไหมถูกตำแหน่งไหม Facebook อะ ดูไว้หน่อย อืม สวัสดีครับ ถูกตำแหน่งไหมถ้าอย่างเงี้ย กลัวผิดตำแหน่ง อ่าอย่างนี้ถูกไหม ถูกก็พยักหน้าไม่ถูกก็ส่ายหน้า เออ ถูกแล้วนะครับ เอาจริงสักทีเถอะ นะครับ อืม กลัวคนไปร้องเจอถุงขนม ก็จะเงียบ ผมผมว่าถุงขนมเนี่ย มันต้องขึ้นอยู่ว่าคนไปร้องเป็นคนของใคร ถ้าคนไปร้องเป็นคนของลุง นั่นหมายความว่าขั้วการเมืองจะเปลี่ยน ขั้วการเมืองเปลี่ยนอยู่แล้วครับการไปร้องเนี่ย สำหรับลุงเนี่ยนะครับ นะ ถ้าถ้าคนของลุงอ่ะไปร้องเนี่ย นะสมการการเมืองเปลี่ยนอยู่แล้วครับเพราะเขาต้องการไปร้องให้มันเปลี่ยนไง นะให้มันเปลี่ยนไง นะครับเดี๋ยวสักครู่นะฮะ อืม สักครู่นะครับสักครู่นะ TikTok สักครู่นะครับ สักครู่นะ สักครู่หนึ่ง อ่า อ่า นะครับ สี่ปีไม่มีอะไรเสียดายเวลาบุคลากรนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับชั้นสิบสี่มันคือ วี ไอ พี ค่ะ มีแต่คนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยที่ขึ้นไปวันนี้เดินพาเหรดแล้ว นะคณะแพทย์ นะครับเอ่อครบองค์เลย โดนฟ้องหมดแล้ว นะครับเขารอ รอแค่ เวลาแค่นั้นเองผมบอกไว้แค่นี้แหละครับ มันคือระเบิดเวลาผมพูดไว้แค่นี้แหละครับแล้วไม่พ้น ร้องยันรมวยุติธรรม นะครับสอดส่อง ทวีสอดส่องก็โดน เขาร้องหมดนะครับวันนี้เนี่ย ไอ้ที่เรา ตามสถานการณ์การเมืองอย่างเนี้ยนะครับเรื่องเนี่ยอยู่ในกระบวนการหมดแล้ว นะครับเออ